ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็ง
พวกเรากลุ่มเกษตรทำนาแม่สอด มุ่งหวัง ทุ่มเท สร้างผลกำไรให้มากที่สุด เมื่อได้กำไรก็จะจัดสรรปันส่วนให้สมาชิกและสังคมต่อไปค่ะ
กลุ่มเกษตรกรทำนาแม่สอดจังหวัดตากแห่งนี้ได้ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งเน้นการให้บริการสมาชิกอย่างทั่วถึงทั้งด้านการรับฝากเงิน การให้เงินกู้ การให้บริการสีข้าว และการรวบรวมผลผลิตจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้สมาชิกและคนในชุมชนอีกด้วยครับ
เป้าหมายสำคัญนะคะ เราต้องการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง นอกจากนั้นเรายังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรก้าวไกลยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เรียกว่าสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งมั่นคงเพราะสมาชิกประกอบอาชีพด้วยความขยันขันแข็งสมาชิกมีจิตสำนึกในความเป็นเจ้าของกลุ่มเกษตรกรและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสังคมโดยดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ทางกลุ่มได้ได้จัดสรรหาเงินสินเชื่อมาให้กับกลุ่มหาเงินไปช่วยเกษตรกรให้รวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมชีวิตให้กับสมาชิกได้มีการลงทุนทำไร่ทำนานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกมีการเงินออมเก็บไว้เพื่ออนาคตจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้หมดครอบครัวสมาชิกจะได้อยู่ดีกินดีครับ
สิ่งที่ทำให้สมาชิกและคณะกรรมการดำเนินงานมาด้วยความภาคภูมิใจไม่ใช่เพียงผลกำไรจากการดำเนินงานและรางวัลต่างๆที่ได้รับแต่คือความรู้สึกที่ว่ากลุ่มเกษตรกรทำนาแม่สอดคือบ้านอีกหลังหนึ่งของคนในชุมชนเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นสมาชิกในบ้านมีความรักและสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองครับ